เรื่องเงาใต้แสงจันทร์ ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาห่างไกลมีตำนานเล่าขานถึงเงาใต้แสงจันทร์ที่ปรากฏเฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวงเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายสิบปีก่อนเมื่อหญิงสาวชื่อพิมพ์หายตัวไปในคืนหนึ่งขณะเดินกลับบ้านหลังงานวัดไม่มีใครพบเธออีกเลยมีเพียงเสียงร่ำลือว่า เธอถูกพาตัวไปโดยวิญญาณร้ายในป่า หลายปีผ่านไปทุกคนเริ่มลืมเรื่องของพิมพ์ไปจนกระทั่งคืนพระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่งมีคนเห็นร่างหญิงสาวในชุดไทยโบราณยืนอยู่กลางสะพานเก่าที่ทอดข้ามลำธารพวกเขาสังเกตว่าร่างนั้นไร้เงาแม้แสงจันทร์จะส่องสว่างจ้าคนในหมู่บ้านเริ่มเล่าขานกันว่านั่นคือพิมพ์ที่กลับมาเรียกหาคนไปอยู่เป็นเพื่อนต้อมหนุ่มวัยรุ่นผู้ไม่เชื่อเรื่องผีมักพูดท้าทายเพื่อนๆว่าจะไปพิสูจน์เรื่องนี้ในคืนพระจันทร์เต็มดวงวันหนึ่งเขาได้รับคำท้าจากกลุ่ม เพื่อนให้ไปยืนบนสะพานคืนนั้นพร้อมกับถ่ายรูปเพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องหลอกเด็กในคืนพระจันทร์เต็มดวงต้อมถือกล้องโทรศัพท์ไว้แน่นเขาก้าวขึ้นสะพานอย่างมั่นใจแต่เมื่อถึงกลางสะพานเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเสียงน้ำไหลใต้สะพานที่เคยสดใสกลับกลายเป็นเสียงคล้ายคนสะอื้นต้อมพยายามมองไปรอบๆแต่ทุกอย่างมืดมิดยิ่งกว่าที่ควรเป็น ทันใดนั้นเขามองเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดไทยยืนอยู่ปลายสะพานผมยาวดำสนิทของเธอปลิวไสวแต่ใบหน้ากลับคลุมด้วยผ้าขาวบาง เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองดวงจันทร์อีกครั้งเขาพบว่าเงาของตัวเองหายไปหญิงสาวคนนั้นหันมาหาเขาช้าๆพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆที่ฟังดูเหมือนทั้งเศร้า และเยือกเย็นเธอมาอยู่กับฉันเธอฉันเหงาเหลือเกิน เสียงของเธอดังก้องไปทั่วสะพานแต่แทบไม่ขยับปากต้อมพยายามถอยหนี แต่ขาของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น จู่ๆเธอพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วใบหน้าที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าขาวเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยวในตาสีแดงเพลิงจับจ้องมาที่เขาต้อมกรีดร้องสุดเสียงและหมดสติไป รุ่งเช้าชาวบ้านพบต้อมนอนหมดสติอยู่ที่สะพานโทรศัพท์มือถือในมือของเขาถูกเปิดค้างไว้ และในแกลเลอรี่มีรูปถ่ายติดเงาร่างหญิงสาวในชุดไทยพร้อมกับข้อความที่ไม่รู้ใครพิมพ์ไว้ว่าฉันยังรออยู่เสมอ หลังจากนั้นต้อมไม่เคยกลับไปพูดถึงเรื่องบนสะพานอีกเลยแต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงเขามักนั่งอยู่ในบ้านไม่กล้าสบตาแสงจันทร์ราวกับกลัวว่า มันจะพาเขากลับไปเจอเงาใต้แสงนั้นอีกครั้ง